จับตา เปิดฤดูกาลหีบอ้อยรูปแบบใหม่ เผาน้อย เปิดก่อน กลุ่มโรงงานไหน เปิดวันไหนบ้าง ฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สรุปข่าวการเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า จากการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กน เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมติกำหนดวันเปิดหีบอ้อย โดยแบ่งโรงงานน้ำตาลออกเป็น สี่ กลุ่ม ตามเกณฑ์ปริมาณอ้อยไฟไหม้ในฤดูกาลที่ผ่านมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด การแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาอ้อยกำลังเดินหน้าอย่างเป็นรูปธรรม หลังคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กน เห็นชอบปรับระบบเปิดหีบอ้อย ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ด้วยแนวคิดเผาน้อยเปิดก่อน เพื่อจูงใจโรงงานและเกษตรกรลดสัดส่วนอ้อยเผา หันมาเก็บเกี่ยวอ้อยสดมากขึ้น ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของอุตสาหกรรมอ้อยไทย ในการก้าวสู่ระบบเกษตรยั่งยืน ลดมลพิษทางอากาศ และยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน นายใบน้อยสุวรรณชาตรีเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย สน ระบุว่าที่ประชุมบอร์ดที่มีนายณัฐพลรังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม มีมติแบ่งวันเปิดหีบของโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศ ห้าสิบแปด แห่ง ออกเป็น สี่ กลุ่ม ตามสัดส่วนอ้อยเผา ที่รับเข้าหีบในปีที่ผ่านมา ถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่ใช้เกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อม เป็นตัวกำหนดวันเปิดหีบอย่างจริงจัง กำหนดการเปิดหีบอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า กลุ่มที่ หนึ่ง อ้อยไฟไหม้ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มเปิดหีบได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงงานตัวอย่าง น้ำตาลราชบุรี เมืองกาญ กำแพงเพชร มิตรผล กลุ่มที่ สอง อ้อยไฟไหม้ ห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มเปิดหีบได้ตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงงานตัวอย่าง มิตรเกษตรกาญจนบุรี ท่ามะกา ภูเขียว วังขนาย กลุ่มที่ สาม อ้อยไฟไหม้ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มเปิดหีบได้ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงงานตัวอย่าง ไทยอุตสาหกรรม บ้านโป่ง ภูเวียง เกษตรผล กลุ่มที่ สี่ อ้อยไฟไหม้มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มเปิดหีบได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดช้าที่สุด โรงงานสุพรรณบุรี ท่าหลวง ที เอ็น หมายเหตุสำคัญ โรงงานสามารถเปิดหีบได้ภายใน เจ็ด วันนับจากวันที่กำหนด หากต้องการเปิดก่อนหรือหลังกำหนด ต้องทำหนังสือแจ้งกนล่วงหน้า ชาวไร่ควรตรวจสอบกำหนดการที่แน่นอน กับโรงงานคู่สัญญาของท่านอีกครั้ง หากมีข่าวสารความคืบหน้าใด ๆ เพิ่มเติม ทางเราจะติดตามข่าวสารให้รับทราบกันต่อไปครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ